พิษใช่ปะ
เรียนบ่อพิษใช่ ทำไมอ่ะ
รู้จักคนชื่อโอป่ะ
โอไหน
โอกาสที่เราจะได้รักกัน
เรื่องที่อะไร อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ไอ้ที่สอบไปเนี่ยอันเนี้ยสอบ midterm ป่ะ
อืม
อ๋อ ที่สอบไป midterm แต่เนี่ย mid you
เอาอีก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  เรียกว่าอันนี้แอร์ครับ
แต่คนที่แคร์คืออยู่
หัวใจอยู่ข้างซ้ายครับ
ขอบคุณนะที่รู้ใจกัน
ฮะ แล้วให้คุณตอบว่าอะไรวะ อ๋อ ค่าอะไรครับ
อาจารย์หนูว่าอาจารย์โดนแล้วแหละ
โดนอะไรครับ
โดนหนูรักแล้วไง
ฮะ
อากาศร้อนปะ
ร้อนร้อนร้อน
หน้าร้อนอะยกให้ไทยแต่หน้าร้อนกว่าใครยกให้
เวลาเธอพูดมันตลกเหรอ แบบหน้ามันจริงจังแล้วมันพูดอะ ตลกอ่ะ
อาจารย์ คิดมาต้องมีอะไร
คริสต์มาสต้องมีซานตาคลอส
ซานต้ามีเขา
ซานตาคลอส
เรายังไม่มีใครนะ เฮ้ยวันนี้รู้สึกไม่ดีเลยว่ะ
ทำไม
อาจจะความรู้สึกดีให้อาจารย์หมดแล้ว
เฮ้ยเยอะมากเลย
อาจารย์น่าชอบสีเทานะ
อืมใช่ใช่สีเทาชอบ
เขาจะได้ชอบเธอ
เอาไป
เอาต้องขอเหรอ
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวลองให้พลอยพูดมากเลย
เอาเร็ว
เร็วดิเร็วๆย้ายขาตอน
ขาตอนแล้วพลอยขาตอนแล้ว เพื่อนเขาลุ้นอยู่เลย
เร็ว
อะไรนะ kitchen เหรอ kitchen น่าจะแปลว่าครัววะ แปลว่าอะไรฮะ
อาจารย์หน้าอย่างอาจารย์น่าเป็นเด็กช่างนะ
ใช่ใช่
ช่างน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะยกขา
ขอบคุณมากพอดีเกี่ยวหัวใจอยู่เลย
ใจอยู่
อาจารย์เหนื่อยไหมอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อย
ไม่น่าวิ่งเลยใจทั้งคืนเลย อาจารย์รู้ยังว่าอาจารย์ชอบอะไร
ยัง
ถ้าไม่รู้ว่าชอบอะไรเราชอบเรื่องก็ได้
โอ้โห นี่ไปจีบผู้ชายเนี่ย เอ้ยมันมารู้เยอะจังเนี่ย อ๋อนั่งเฟิร์สอยู่ ไอ้พวกนี้ชอบแซวผู้ชาย
อาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
ถ่ายเลย
อ่ะแล้วไงต่อ
โอ้
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะมันชัดไปอยากได้เบอร์ โอ้ยกูขำโอ้ยกูขำว่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะ ทำไมให้กูเยอะจัง
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ทะเลเหรอทะเลซีป่ะเออ
เลเรียกว่าซีแต่ช่วงไรดีเรียกว่าเรา
มีสะบัดมือด้วยเรียกว่าเราอ๋อ
อาจารย์จ้องคอมนานๆนี่ทำให้ตาเบลอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จ้องคอมนานๆทำให้ตาเบลอแต่ถ้าจ้องอะไรวะ
ลืม
แต่ถ้าจ้องตาเลยจะได้เบลอเหมือนกันไหม
เฮ้ย ไปแล้วดีกว่าเขินว่ะหมดเวลา
หลงป่า
พอแล้วกูเขินว่ะ
อาจารย์เห็นหน้าอาจารย์แล้วเหมือนอยู่ในป่า
ปากอะไรจ๊ะ
รู้สึกเหมือนมันจะหลงหลงเลยไม่รู้
เอาปาก อะไรนะ
หลงป่ามีทางออก
แต่ถ้าหลงเธอตลอดที่หาทางออกไม่เจอ
เฮ้ย เอาไปหัวหน้าบอก